วิธีตรวจเช็คตาชั่งว่าได้มาตรฐานหรือไม่ ง่ายนิดเดียวคุณเองก็ทำได้ จุดที่ 1 ซีลทองเหลืองที่ป้ายบอกน้ำหนัก
คือกรมการค้าภายในเขาจะตีซีลมาให้เรียบร้อยครับเราแก้ไขอะไรเขาไม่ได้หรอกครับถ้าซีลตัวนี้ขาดแสดงเขาประดัดแปลงแล้ว
จุดที่ 2 ซีลทองเหลืองที่กล่องควบคุมตัวเลข
มาที่จอตัวอ่านครับ เขาจะมีซีลติดไว้เหมือนกัน เราจะแก้ไขอะไรเขาไม่ได้เลยครับคือต้องกรมการค้าภายในเขาทำได้อย่างเดียว เราไปแก้ไขไม่ได้ซีลก็เป็นซีลของกรมการค้าภายในนะครับถ้าซีลตัวนี้ขาดแสดงก็มีการปรับเปลี่ยนครับ
เรา ถ้าเขาตรวจสอบเจอ
เขาจะปรับเราเยอะ
ปรับเราเยอะเลย
ใช่คือซีลตัวนี้ห้ามขาดครับแล้วตาชั่ง2 ปีครั้งหนึ่งตรวจ
ซีลทองเหลืองทั้ง2จุดถ้าไม่ขาดก็ถือว่าตาชั่งได้มาตรฐานแต่ถ้ายังไม่มั่นใจอยากจะตรวจวัดตาชั่งก็ทำได้ครับการตรวจวัดตาชั่งจะขึ้นเช็คทั้งหมด6จุด
วิธีการตรวจตาชั่งใหญ่นะครับผม มุมแรกเราขึ้นก่อนเลยครับ ขึ้น85เราเทสครั้งแรกครับ85แล้วเดินมาจุดที่2ครับ จุดที่2ก็ได้85เท่ากันเหมือนกับจุดแรก แล้วเราเลื่อนมาจุดที่3ครับ จุดที่3ก็85เท่ากันแสดงว่าฝั่งนี้โอเค แล้วเรากลับมาอีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งก็85แล้วมาตรงกลางอีก1จุด ตรงกลางก็85เท่ากันนะครับ อีกมุมสุดท้าย85 85เท่ากันทั้ง6จุดแสดงตาชั่ง ถือว่าผ่านครับร่องตาชั่งห้ามมีดินไรยัดนะครับ ห้ามมีขี้ดินแล้วก็มีเศษไม้ระยัดนะครับคือตรวจสอบง่ายๆครับ ถ้ามีเศษไม้อะไรไปยัด หรือไปขัดตาชั่งแสดงว่า มันมีผลต่อการชั่งน้ำหนักครับน้ำหนักอาจเสียหาย
สุดท้ายดินหนุนใต้ตาชั่งต้องไม่มี
ทำความสะอาดทุกวันครับเขี่ยดินออกมาทุกวัน จะไม่ให้มีอะไรยัดตาชั่ง ตรวจสอบกันง่ายๆครับไม่ยาก
ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำลาดมันนันทวันบ้านคำสมบูรณ์ตาชั่งได้มาตรฐานครับ